โพทะเลที่อยู่ที่บางปูสมุทรปราการตรงข้ามเมืองโบราณ อันนี้คือรถที่ลุงพลซื้อมาแล้วก็ไปบรรทุกอาหารใช่ไหมคะคุณลุงคะบรรทุกจากตลาดปากน้ำเพื่อมาที่ร้านอาหารมีอาหารเยอะแยะเลย แล้วเป็นยังไงคะนี่มาคิงลองอยู่นี่ค่ะ คิงลองนี่คือรถไฟฟ้านะคะ คุณผู้ชมรถปิกอัพไฟฟ้าชาร์จครั้งหนึ่งได้260กิโลแล้วก็ประหยัดมากเลยใช้แล้วรวย คุณลุงคุ้มใช่ไหม
คุ้มครับ
ปกติเดือนหนึ่งเติมน้ำมัน 4,000 ไม่ต้องเติมเลย
4,000 4,000แค่ไปตลาดแล้วก็กลับเขาไม่เคยไปที่อื่น
ค่ะแล้วก็สมมุติว่าปีหนึ่งอ่ะมันก็จะประหยัดไปเดือนหนึ่งอ่ะประหยัดไป 4 4 4 16 20,000
4,000 ครับ
เดือนหนึ่งประหยัดไป20,000ปีหนึ่ง200,000 4 ปีคุณลุงได้รถฟรีไปหนึ่งคันมาดูนี่ค่ะคิงลองมาดูรอบรถเลยสวยไหมคุณลุง
สวยมากครับ
four wheel เลยนะแบบ four wheel เลยนะเนี่ยนะดูสิอ่ะคุณลุงเปิดข้างหน้าให้ดูหน่อยเปิดได้ไหมเปิดให้เขาดูหน่อย
ครับ เสียง
เปิดได้ไหมนี่ไอคนขับมาดูข้างหน้านี่ก่อนยางก็สวยมากเลยแล้วขับง่ายใช่ไหมคะคุณลุงขา
ง่ายครับ
ขับเป็นรถไฟฟ้านะเป็นปิกอัพไฟฟ้าคันแรกของประเทศไทยเลย เอ้ยเปิดประตู
ขับง่ายเครื่องเงียบ
นี่ค่ะ นี่ค่ะอ่ะถ่ายข้างในเลย เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคุณลุงแบบหรูหรามากเลยเนี่ย
ฟังก์ชันครบเลย
แล้วมาดูตรงนี้เนี่ยยี่ห้อคิงลองนะคะใครสนใจอยากจะออกรถเนี่ยไปใช้แบบคุณลุงพลโพทะเลบางปูนะติดต่อแม่ลีน่ามาเลย 0816304622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ลุงพล